อมื้อแลงอยู่บึงโขงหลงแหมเนาะ
หนาวแท้
แต่ว่าอยากไปอั่นอั่นไหว้ปู่อือลือแหมเกตโลงเด้
มันบ่มีรถเจโร่ติ
เออมันมีรถอยู่
หน่อย
มันมีรถรับเราเราไปไหมล่ะ
เออมันมีรถไปหันแล้วกัน
นี่อย่างบอก
มีรถก็ไปแล้วเราต้องได้นั่งเรือข้ามไปแม่นบ่
แม่นนั่นเรื่องเขา
เราไปไหม
คนต่างหากต่างหาก
อยากไปอยู่
ไปหลายๆคนเพราะว่าเรือเที่ยวละสิจะคนก็สร้างเที่ยวละสามร้อยแต่ว่า
แม่น
อิหยัง
เสือเสือเสือมาแล้ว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 
ไปแม่ลูก แม่เอิ้น ไปลูกไปไปลาไปหาแม่ไปค่ำ ถ่าลูกนั่นล่ะแม่ ไปแม่อีห่ามึง <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าว <laughs> บองปลาแดก
กินข้าวนำกันเด้อจ้า
มันเป็นมัน มันคืออะไร
เดี๋ยวมันกระล้ำตัว
ไปไปหาแม่ลูกไป ไปแม่เอิ้นล่ะไป
ดูเสียพี่อุ่ยเนาะ
ที่แต่มันสอนไปสอนมา เล่มเดียวกับจมให้มันอยากไร
แต่ก่อนด้วยล่ะ
มันก็ย่ำมือก่อนมันบ่สนใจ
ที่แรก
อิหยัง
เอาสิบบาทนึงเลยแต่พอเรามีเงินทอนแล้วเลยบอกให้ไปยออีก
เอาอิหยังกินปีโป้บัดนี้
เป็นการตลาด มันหลอกขาย
<laughs>
แล้วมันได้ค่ากินอยู่
บ่ใช่อยู่ประเดก
อืม
แซ่บแล้วเนาะหาเว้าเนาะ
มันเป็นกระดูก
นั่นแหละ
มันหยังไม่ได้นี่
บ่อันนี้นี่แหมแซ่บอยู่จำซื่อๆบ่ต้องอัน
เอามาข้ามหวานมาหิวเขาวะ
นั้นมา
ปลาแดกอันนี้ หน่อยนักหน่อยนะสิได้กินแล้วสิบอกให้ปลาแดกสดปลาแดกอัน นี่
ปลาแดกงูติ
ปลาแดกอัน ปลาอัน งูปลาแหม
ว้าย ปลาแดกงู
ปลาแดกงูนะ
ปลาแดกงูปลา
เอาสู้ตีกันนั่น
ตำน้ำน้ำปลาน้ำโด่งเนาะมันเหลื่อยมากกับตำข้อไว้
อันนี้สมอหย่างเนี่ย
สมแล้วน้ำ สมงูเหลือม
อันนี้เราจะเป็นป่าปะ
โอ้ยงูสิงสันดอก
ลงตองอะ
อืม เอาไปยองกินข้าว
ลงตองอะ
ป่าแบบป่า
นี่ตอนแล้วเขาจะเดินทางต่อไปบึงโขงหลงมื้อนี้ หมู่เขาส่วนอยู่ไปไหว้ปู่เรือ
เบื้องหนาวเลยแสบ
แมนไอหินพญานาคหินงูอะแม่
มีแต่คนว่ามีคน
ใช่
งู
เราต้องนั่งเรือข้ามไปอ่าเรือรอบนึงเนี่ยสิจะคงกับสร้างสามร้อยเขากับ
ไปบ่
บ่ต้องหารถจากงานจากงานอะไป
หารกันดอก
ถอดย่ามใดก้อนถอด
รถปะล่ะ
ต้องตอดตัวน้ำมันอีกมัน
นะจากที่เราหอยนั้นมันไก่สองร้อยกว่าโลผมนะส่วน
เกือบตาม เบิ่งเบิ่งไปส่งเบิ่ง
เนี่ย เคยเนาะ
ข้าว
เดี๋ยวขอแล้วพาลูกมาเร็ว
ขอจ้า
นี่แม่จับให้
ที่นี่มันมันเป็นเฮ็ดที่ไหน
เต้นมาเต้น
เอาไปมันเป็นเต้นอะไรเ
แม่เต้นได้จักมือสองมือสามมือก็แพ้ฉีก
เดี๋ยว
อืมผัดอันข้าวเหนียวเหรอ
มันมันเป็นคนกี่ลายที่เอ็นเพื่อมันแต่ง
แต่มันตาบอด โอ้ยเดี๋ยวมาได้ปะน่ะ
บอจ้าให้ได้กินอยู่
จะว่ามันอีหยังเนาะ
ข้าวเช้าจ้า
นี่อย่าง
อีหยัง ไม่หยังอี
ชินจังหันหน้ามากันนะ
พี่จ้าขนาดมาดู
เดินมานี่
ห้ามผ่าน
อะไรอะไรติดเสื้อน่ะ
ห้ามผ่าน
ไม่ผ่าน
โอ้ยเขาบ่
โอ้ยหันมาหันมาเขาสิแบนเขาสิแบนช่องฉัน
เขาบ่ผ่านดอก
ผ่านให้
แบนเลยนะคะทุกคน
โอ้ย
อืม
มันผ่านมันผ่าน
ผมก็ได้อีก ได้หึงนี่
ทั้งแชร์นี่แหละ
มันไม่ยังฉีก
ได้หึง
ไปถึงหอนว่าสั่น
คือเขาคืออุ่น เขาซื้อป่ะน่ะคือคนละสี
สื่อเอา
กินข้าวขึ้นรถนอนเดี๋ยวเดินทางต่อไปบึงโขงหลวงพี่น้องโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กินข้าวโซเลเนี่ยเช้านี่แหละแต่ละมื้อบ่มีหยังดอก หนังแชร์กินบ๊ายบายโอเคค่ะสวัสดีค่ะ